เราจะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับใช้ grooming เริ่มจากนะครับอันนี้อันดับแรกเราจะเป็นหวีอันนี้ขาดไม่ได้นะครับหวี นะครับแล้วก็แปรงนะครับตัวนี้จะเป็นแปรงสำหรับเก็บขนต่างๆนะครับลักษณะพิเศษคือมันจะนุ่มมาก นะครับ นุ่มมากนะครับต่อไปอันนี้คือหวีสำหรับสางขนนะ สางขนที่เป็นสังกะตัง หรือขนที่ผัดกำลังผัดอยู่นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือกรรไกรตัดเล็บนะครับกรรไกรตัดเล็บอันนี้มันจะมีความพิเศษคือมันคมมาก นะครับมันจะค่อนข้างคม ครับ ต่อไปก็จะเป็นแบตเตอรี่ trimmer นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นไร้สายนะครับแต่ว่าที่เสียบให้ดูนี่คือ สำหรับชาร์จแบต ครับ มันจะไม่กินเนื้อนะครับของกระต่ายนะเอาไว้สำหรับ ตัดขนที่ มันเป็นสังกะตังมากๆกรรไกรตัดไม่ได้ต่อไปเป็นกรรไกรตัดตรงนะครับ กรรไกรตัดตรงเอาไว้สำหรับ ตัดขนที่มัน เล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อไปก็คือกรรไกรโค้ง นะฮะกรรไกรโค้งตัวนี้เอาไว้เก็บงานนะครับสำหรับ จัดให้มันเป็นทรงนะครับแล้วก็ที่ใช้ ประจำเลยคุ้นมือเลยคือกรรไกรซอย นะครับอันนี้เข้าทรงนะครับซอยเข้าทรง นะครับหรือว่าซอย บริเวณขนที่เป็นส่วนเกิน ครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือผลิตภัณฑ์อาบน้ำแห้ง ครับผลิตภัณฑ์อาบน้ำแห้งที่เราเลือกใช้แล้วก็เหมาะสำหรับกระต่ายเนี่ยก็จะมีอยู่2ตัว ตัวแรกก็คือนาโนมูส ตัวนี้สำหรับ ฉีดบริเวณก้นหรือว่าบริเวณขาที่มีความสกปรกค่อนข้างเยอะ นะครับฉีดแล้วก็ คลึงให้ทั่วบริเวณที่เราต้องการทำความสะอาด คลึงเสร็จปุ๊บเราก็อาจจะใช้เป็นทิชชู่เช็ดออกเล็กน้อยให้ ส่วนที่มันสกปรกออก ครับ แล้วมันจะแห้งเองนะครับตัวนี้จะแห้งเองแล้วก็หวีซ้ำอีกรอบหนึ่ง อีกอันนึงก็คือสเปรย์ อาบน้ำแห้งเอโวเบอรี่ นะครับตัวนี้ใช้ได้ทุกส่วน แล้วก็ตัวนี้มีสารสำคัญคือมันจะช่วยเรื่องของ การบำรุงขนการผัดขนที่ผัดไม่หมดออก นะครับจะใช้ตัวนี้ฉีดแล้วมันจะทำให้ขนเนี่ยฟูนุ่ม แปรงง่ายขนที่ผัดไม่หมดก็จะหลุดออกได้อย่างง่ายดายคราวหน้านะครับเราจะมา เริ่ม แปรงขนอย่างจริงจังให้ดูนะครับผมจะเป็นกระต่ายชื่ออะไรนะครับจะมีความหนักหนาขนาดไหนนะครับติดตามดม คราวหน้าครับ สวัสดีครับ